บ้านเมืองวุ่นวาย พวกเราคนไทยมาร่วมใจ เคารพธงชาติ มีไว้ให้เป็นหนึ่งเดียว มารวมกันทุกคน คนไทยทุกคนต้องเกี่ยวธงผืนเดียว 70 ล้านกว่าดวงใจ มีใครรักชาติขาจะขาดบ้าง ถ้ายืนตรง คงไม่เกินใจ แค่นี้เสียสละได้ไหม 2 นาทีที่มีค่าของคนไทย จะจารึกไว้เป็นประวัติศาสตร์แห่งแผ่นดิน คงไม่เกินใจ หรือเป็นอะไรตาย ยืนตรงเคารพธงชาติไทย บ้านเกิดเมืองนอนตัวเอง อยากให้ทุกคนได้รักแผ่นดินบ้านเกิด คิดดูเถิด พระคุณที่ยิ่งใหญ่ ยังมีหนึ่งคน คนไทยต้องจำไว้ พระมหากษัตริย์ไทย ภูมิพลอดุลยเดช 1 บาทหนึ่งใจ คือความหวังของคนไทย 1 บาทห้อยคอ คือความหวังของคนไทย 1 บาทหนึ่งใจ คือความหวังของคนไทยทุกคน ด้วยความจงรักภักดี ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานครับผม